เอาละครับวันนี้เกม Mosquito VS Human นะครับ จะมีฝ่ายหนึ่งเป็นยุงฝ่ายหนึ่งเป็นคนนะครับ คนเนี่ยต้องทำ quest นะครับ และส่วนยุงนะครับต้องดูดเลือด ฝ่ายไหนภารกิจสำเร็จก่อนนะครับ ฝ่ายนั้นจะชนะไป รอบนี้นะพี่ตังเป็นคนนะครับ
อืมอืมอืมไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหน
จิ้ม
นี
อ้า เต็มหน้าจอเล่ย
เราก็จะดูดเลือด ดูดแล้วก็ไป
นี่ไงนี่ไง
ดูดแล้วก็ไปไปดีกว่า จากนั้นก็เอาเลือดไปเติมครับนี่นี่เลือดไปเติม
โอ้โหผมหลุดเลยครับเนี่ย
ไปแล้ว
ตรงนี้
หลุดอากาศครับ
เริ่มไปเติมครับ
เอาเลือดไปเติมโอเคหลอดเลือดนะครับก็จะอยู่ข้างบนเลย
เฮ้ยเสียงจีจีจีอะไรเนี่ย
ไม่กูกัดขากูกัดขา
เฮ้ย มองไม่เห็น
กัดขา
นี
ได้เลย
เอ้ใส่เลือด
่
นี่ไงนี่ไง
ขากัดขา
เฮ้ยรำคาญรำคาญ
จิ้มโอ้ย
โอ้ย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 
ใครมาจีอะไรแบบนี้
อุ้ย
เอ้ยงี้งี้งี้มางี้อะไรมางี้อะไร งี้อะไรงี้อะไรสามศพสามศพ
โดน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 เอาเลยพี่เออ
กัดขาอีกดอกกูกัดขาอีกดอก
จิ้มเอา
ได้แล้วได้แล้ว
กัดขาอะไรกัดขาอะไร
เฮ้ย
ในการขายเลยพี่ผมจะ
ไอไอไอยุง
โอ้
พี่พี่พี่
ไอยุง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยโอ้
นี่ไง
เฮ้ย
ย
ไอยุง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้
เฮ้ยตะโกน
ยุงหรือแมงวันวะเนี่ยนี่ไงยุงหรือแมงวันวะ
ยโอ้ย
ผมกำลังผมกำลังไป
เนี่ย
ผมกำลังไป
ผมแมงวีครับพี่
นี่ไง
โอ้โห
นี่ไง
เข้าไม่ถึงเลยพี่ เข้าไม่ถึงตัวเลย
ถึงตัวนะอันนี้อันนี้ถึงตัวนะ
ไอ้ใครมาจิ้มกู ใครจิ้มหน้ากูเนี่ย อ้
อันนี้ถึงตัวนะพี่
นี่ไง
า
เราต้องหา เราต้องหาจังหวะเว้ย ต้องหาจังหวะดีๆเว้ยพี่
จริงพี่จริงจริงจริงเขาทำเคสไม่เป็นหรอกคนเนี้ย
ไปก่อน ไปก่อน
อ้า
หนีก่อน
โดนกัด
หนีก่อนหนีก่อน หนีไปเติมเลือด
ไปตังจบจบนี่พี่ไปหาหมอนะพี่ใครเล่นออก
เว้ยพี่ตังนะก็คือเก็บก้อนอุนจินะครับ ส่วนผมจะเก็บพี่ตัง
นี่ไงนี่ไ
โอ้ยอันนี้แปลกๆอัน
ขอเกาะแขน
ง
นี้แปลกๆอันนี้แปลก
หน่อย
นี่ไ
โดนกู
ๆเฮ้ยเขาทำพี่เขาทำ
งใครวะเนี่ย
ไปแล
ศพพี่เขาทำศพพี่
นี่ไงสามศพสามศพ
้ว
พี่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 ผมเองไม่เอาเหี้ย
สามศพสามศพ
เร็ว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 พวกเราดูดูดู
กลับไปพี่กลับไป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 มาดิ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย่ามามาย่าหันมาย่าหันมา
เฮ้ย
เรียบร้อยนะครับวันนี้
ย่า
โดนกูโดน
เรียบร้อยนะครับ
พี่ยา
นี่ไง
กู
อยู่ตรง
นี่ไง
เอ้ยพี่จะทับผมพี่จะทับผมพี่พี่
พี่ยาโดน พี่ยาดูตรง
นี่ไง
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
ตีนเลย
นี่ไง
จังหวะนี้แหละ
เอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยติด
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง
บ้าน
โดนซ้ำโดนซ้ำโดนซ้
โอ้
นี่ไง
ย
ไอแมงวันไม่ใช่ยุงแล้ว
ติดมากติดมาก
โอ้
อืม
ย
พักอะไรวะพี่
อยู่ใต้ดิน
ำยุงใต้
ไม่ใช่ยุงแล้วมันแมงวันเนี่ยอืม
เฮีย
เฮ้ยทำไมไม่เพิ่ม
โอเคได้ได้ได้
เสียง
เลยวะ
ผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้ว
สวยพี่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 
นี่ไง เสียงนี้ต้อง
สูดไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
สวยพี่
ซ้ำ
สวยพี่สวยพี่
แล้ว
โดนกูแค่นั้นแหละกูเนี่ยนักดูดมืออาชีพ
อะไรพี่อะไรพี่
ทำไมไม่เพิ่มเลยวะเฮ้ย
พี่เป็นเต็มแล้วใช่ไหม
เต็มแล้วเต็มแล้วกำลังไปใส่กำลังไปใส่
โอเคโอเค
โอ้ย โคตรไกลเลยว่ะ
โอเค
ว้า
อ่าเรียบร้อย
เฮ้ยมันล่วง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 มาตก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 มีโฟ
ล่วง
พี่เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหนอ๋อนี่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 
ดาเมจโฟดาเมจมันตกมาตก
โอ้ย
เอ้ยนี่ไงนี่ไง มาดิมาดิมาดินี่ไง
โอ้ ย
มามา
นี่ไง
ผมบอกแล้วผมเป็นยุงมืออาชีพ
เอ้ยใครกันหน้ากูใครกันหน้ากู
พี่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 
นี่ไง
เอ้ยเต็มหน้าเว้ยเต็มหน้าเว้ยเต็มหน้าเว้ย
เขาจะได้ถังดับเพลิงแล้วได้ถังดับเพลิงแล้ว
เฮ้ยพี่เราเราสามารถใช้ถังดับเพลิงใส่เขาได้ปะ
โอ้
นี่ไง
ยุ่งที่ไหนที่สารเพลิง
ย
ใครเนี่ย
ยุงใช้อ่ะพี่ยุงยุงใช้อ่ะ
ใครเนี่ยอืมอืมอืมจะเอาจะกัดหรอ
โอ้
ด้วยนะพี่กดคิวด้วยนะ
ย ไอ้กูโดนตีสาม
กดคิวเลยนะ
ไปละ
รอบกูยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
ไปละ
กูกูนอนอยู่เฉย
นี่ไง
เรียบร้อยโอ้ นึกว่าโดนดีนึกว่าดูดแล้วเมื่อกี้นึกว่าดูดแล้ว
เอ๊เติมแล้วเติมแล้วเติมแล้ว เติมแล้วอุ้ยร้อยเก้าสิบแล้วร้อยเก้าสิบแล้ว
พี่หน้าหลัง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 
ว้ายเอาไปอ่าโดนจิ้ม
ขอเลยละกันขอเลยละกันขอเลยละกันพี่
สวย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 
เออเฮ้ยแบล็
โอ้ยดูด
สวยสวยสวยเกาะ
คเอาว่ะ
ดูหัวใจดู
ด้วยเกาะเกาะเกาะ
นี่ไงนี่
หัวใจ
เกาะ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 
โดนสองตัวเลย
ไป
โอ้
พี่
นี่ไง
ย
ครึ่งนึงแล้วครึ่งนึงแล้วเราครึ่งนึงแล้วพี่เราครึ่งนึงแล้ว
อุ้ยไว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 
เออเออว่ะเออว่ะครึ่งหนึ่งแล้วเว้ยครึ่งหนึ่งแล้วเว้ยเติมเลือดพวกเราเติมเลือดเติมเลือดโอ้โหย
พี่มาดิ
ต้องรีบย่าตอนนี้อยู่ใกล้จุดเติมเว้ยไวเว้ยเฮ้ย
อ่าล่วง
บอกพี่พี่พี่นี่
สวยสวยสวยแบ็คสวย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 
นี่แหละ นี่แหละพี่นี่แหละ
ไปไป
ฟอร์ดเมจฟอร์ดเมจฟอร์ดเมจ
นี่แหละนี่แหละ
จังหวะนี้แหละพี่จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
เอาเลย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 
เอาไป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 
เออดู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 
โอ้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงดูหรอดูหรอ
ดูดู เรียบร้อยพี่ผมเต็มละ
โอ้ย
เต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
นี่ไงนี่ไง
เอาล่ะตอนนี้พี่ตังครับเหลือ
อืมนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
quest นะครับทำความสะอาดแค่สองจุดเท่านั้นนะครับถ้าเขาทำเสร็จพวกเราจะแพ้นะครับ โอ้
เอ้ยนี่ไง
ไกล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 
นี่ไง
เฮ้ยไปตอมข้างหน้าดีไปตอมข้างหน้า
นี่ไง
ว้า
ดี
นี่ไงนี่ไงล่วงไปสิล่วงไปสิ
กูว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูว่า
นี่ไงล่วงไปสิ
ยังไปไหน
ไปไปเอา
อ้
ไปมาตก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 ดู
พอ
เออจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
ดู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 
เออพี่เร็ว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 
โอ้โห
ดูดูดู
เต็มตัวเลย
เออ
ไปไป
นี่ไง
เต็มตัวเลย
นี่ไง
อย่าอย่าตายนะอย่าตายนะแบ็ค
นี่ไง
โหนิดเดียวเองพี่เมื่อกี้นิดเดียวเองอ่ะนิดเดียวเองอ่ะ
อย่าตายนะแบ็ค
นี่ไง
หนีไว้ได้แบ็ค
โอเคเติม
นี่ไง
เลือด
เลือด
ไอเลือดมันรี
เฮ้ย
เออ
พวกเรายุงพวกเรายุงเว้ย
เหลืออีกแค่ quest เดียวพี่ตังเหลือแค่เฮ้ยเฮ้ยลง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 ดูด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 
จบแล้วมาตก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  มาตกมาตกตกตก
อ้า
สวย
ตก
โดนลูกแค่
สวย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 
พี่ดู
ดู
สวย
ดูดู
ดูดู
สวย
ดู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 
ดูดู
เฮ้ยพวกเราล็อตล็อตนี้บอกเลยล็อตนี้น่าจะชนะไป
ดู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 ไปพี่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 
อืม
ไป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 
พี่เอาพออีกแล้ว
เอ้ ยตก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 
อ่าล่วง
เออ
ตกตก
เติมมาเติมแล้วมาเติมแล้วมาเติมแล้วมาเติมมา
ดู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 
ดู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 
เติมมาเติม เติมเติมเติมใกล้แล้วใกล้แล้วสี่ร้อยยี่สิบแล้วสี่ร้อยยี่สิบแล้ว
ดู
อีกสามครั้งอีก
ดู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 
ผมกำลังไป
สามครั้ง
เออพี่ผมดูได้แล้วพี่
เฮ้ยแบ็คดูแล้วแบ็คดูแล้ว
ผมกำลังไปส่งผมกำลังไปส่งผมกำลังไปส่งใส่แล้ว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 
โอเคโอเคโอเค
พี่พี่พี่รถรถรถผมกำลังไปพี่รถผมกำลังไปพี่
นี่ไงนี่ไง
ได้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 
เนียนเหรอ
อีกอีกหนึ่งอีก
ได้ได้
เติม
หนึ่ง
ผมปิดเกมนี้แล้ว
เลือดเติมเลือดเติมเติมแล้วเติมแล้วเติมแล้ว
เฮ้ย
ยุงชนะวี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 
วี วี
โอ้แต่ว่าพี่ตังก็เหลือ quest เดียวนะครับเหลือ quest เดียวเลยถ้าเขาไม่ตกบ่อยๆนะน่าจะชนะนะครับและรอบนี้ครับแบ็คได้เป็นคนนะครับ
นี่ตัวตึงเลยเนี่ยนักล่า
ไม่
พวกเราชาว
ยุงในตำนาน
ด่านนี้ไม่มี
ยุงไปเลย
fall damage ย่า
แบ็คนะครับต้องทำภารกิจทำความสะอาดฟาร์มแห่งนี้นะครับพวกเรามีหน้าที่ดูด เฮ้ยมันมาถึงมันถือถังแบบถังดับเพลิงเลยพี่
เอาเอาผมหยุดล้อหลังให้อยู่
เอ้ย
มันไม่ยอมไปไหนเลยดูดิ
หนาวหนาว
โอ้โหแม่งหมุนรอบตัวเลยเว้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไร
โอ้ ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่
โอ้ย
โดนกูก่อนโดนกูก่อนดอกหนึ่งที่ส่งเลือดเยอะด้วยด่านเนี้ยพี่ส่งเร็ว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 
โอ้ย จริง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 
พี่พี่จังหวะนี้แหละจังหวะนี้
จริง
นั่นนั่นนั่น
แหละ
ดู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 ไปแล้ว
เติมเลือดเลยเติมเลือดเลย
ดู
โอเคเติมเลือด
ดูดู
โดกี้
โดนดิโดนดินี่โดนนะนี่โดนนะ
สองแล้วนะผม
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
วิระวัง ย่องย่องย่องกูรอบสองย่ารอบสอง
สาม
ผมผมรอบสามผมซ้ำรอบจัดอะ
รอบสองไอ้ยูตรงนั้นตรงนั้นมาช่วยหน่อยตรงนั้นอ่ะไปละ
รอบจัด
เข้าไม่ถึงเลยพี่
ตรงนี้โดนตรงนี้โดนหมดตรงนี้โดนหมด
ผมรอบสี่แล้วพี่ผมรอบสี่แล้วผมรอบสี่แล้ว
จู
บินบินต่ำ
ดจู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 ด
บินต่ำบิน
ผมทำ
จูด
เออ
ต่ำบินต่
ๆอ่า
เจอพี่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 
รอบสี่
เติมเลือดพี่เติมเลือดผมรอบสองผมรอบที่สองแล้ว
ำอ้าวโดนตี
สวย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 ไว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 
ห้าแล้ว ผมรอบห้าแล้วผมกัดใต้ตีนมันอยู่ผมกัดใต้ตีนมัน
ไว
โอ้ยโอ้ยโอ้
อยู่
สวยสวยสวย
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดน เฮ้ย ยุงตังไม่ใกล้เลยน่ะ
นี่ไง
เออโอ้โหแม่งพี่
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
รอบ บอกแล้วบอกแล้ว
สุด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 
เออ
สุด
สวย
ซู
สุดบอก
สวยสวย
ดไว้ซู
แล้ว
สวย
ซูดไว้ซูดซูดบอซูซู
โอ้ ยนิดเดียวนิดเดียว
รอบหกแล้ว
ดบอซูซูดบอซูดบอซูซูดบอซูซูดบอซูซูดบอ
ใจเย็นน้องใจเย็น
เขาบินต้องสูงเลย
น้อง
เข้าหลังหน่อยเข้าหลังหน่อยเพื่อนมึงอยากเข้าหลังหน้าเห็นปะล่ะเข้าหลัง
เจ็ดแล้วพี่ผมรอบเจ็ดแล้วพี่ผมรอบเจ็ดแล้ว
เอ๊
ฮึบฮึบฮึบ
เอ๊
ผมยุงมืออาชีพ
ตอนนี้แบ็คทำความสะอาดไปแล้วสองจุดนะครับ
เอ๊
นี
เอ่๊ นี่ นี่
วิ่งตกกว่าข้างนอกเลย
นี่ นี่นี่
ขอจิ้มหน้าหน่อย
โอ้โหอยู่ไกลจัง อืม
โอ้ย
โอ้โหวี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 
หันเกือบไม่ทันเลยอ่ะ มันไวมากเลยว่ะพี่
นะแบ๊ก
เอ้พี่
เอ้ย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  วินวินวางวินเอุอวินวิน
ส ดสุด
วินวินวินสวยสวยวินสวย
ได้แล้ว
โอ้โห
ขอซูดหน่อยน้องขอซูดหน่อย
สวยวินสวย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  สวยสวยสวย
ไป
น้อง
สวย
แล้ว เอาละตอนนี้
ไป
สวย
พวกเราเลือด
แล้ว
ว้าย
ครึ่งแทงแล้ว
แล้วเติม
พี่เร็วๆ quest มันไปสามอันแล้ว
ทันทันทันพี่ทันทันทัน
นี่กำลังรีบอยู่ย่า
โอ้โหทันอยู่แล้วพี่
ตอนนั้น
สองร้อย
ตอนมันห้า
มา
แล้วย่าได้สอง
เราต้อง
นี่มา
ร้อยแล้วย่าสองร้อย
ไปเลย
นี่มานี่มานี่
แล้ว
จุ๊บ
เกือบครึ่งแล้วเกือบครึ่งแล้ว
โอ
เสก
สว้ยสวย
ย
กู
สวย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 
นี่
ไปแล้วโอ้ยเราได้ครึ่งหลอดนะครับตอนนี้เลือดนะครับเราดูไปแล้วครึ่งหลอด
นี่
แล้วก็ครึ่งย่าแล้วก็ครึ่งย่าเออ
นี
แบ็คต่อนนี้ทำไปแล้วสี่จุดนะครับ
เราต้องเร็วกว่านี้พี่
ม
แบ็คอยู่ไหนวะแบ็คอียู่ไหนวะ
เอ้ย
เออ
อึบอึ
สวย
โอ้ยเอ้ยใครดูดใครดูดใครดูดไม้ตียุงผมพี่ใครดูดไม้ตียุงผม
บอึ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 บ ดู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 ไป
โอ้
ไป
ย
นี่
สวยเพื่อนสวย
นี่ นี่
นี่ไง
นี่ นี่นี่
เราต้องมีชั้นเชิงพี่เราต้องมีชั้นเชิงไม่ใช่เข้าไปตรงๆพี่เรามีทั้งเชิงทั้งเชิงพี่
การเชิง
ทวีซ่อนตัวซ่อนตัวพี่อย่าให้มันเห็นพี่ไม่เห็น
นี่
เราต้องมีเราต้องมีมุมเราต้อง
นี
อุ้ย
มีมุม
่
สี่แล้วสี่แล้วสี่แล้วต้องรีบกว่านี้นะ
กูซ้ำ
ต้องรีบกว่านี้นะ
กูซ้ำ
นี่จิ้มขา
พี่มัน พี่มันซ้ำผม
กูซ้ำ
ดูดขา
เอ
ซ้ำ
พี่มันเอาผมตายเลย
เอ
เอ้ยพี่เอ้
เอ้
ไอ้เหี้ยโดนซ้
ยพี่
ยพี่พี่พี่ตามไปตามไป
จิ้มหลังหน่อย
สวยสวยสามู
ด ด
อยู่โอ้โหดูทุกตัวเลยรอบนี้ดูทุกตัวเลย
ำโอ้ ย โอ้ยมันซ้ำกูมันซ้ำกู
ไปละ
โอ้ย
อย่านะครับ
อ้าวมันซ้ำกู
เรียบร้อยเติม ไอ้ยะ
พี่ผมต้องเอาเลือดไปส่งพี่
พี่เอาเลือดใส่เอาเลือดใส่เลือดใส่
เอ ยย่าเดี๋ยวกูช่วยเองย่า
มาเอาผมตายเลย
เติมแล้วเติมแล้วเติมแล้ว เร็วพวกเราเร็ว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 
ใกล้แล้วใกล้แล้วสวยสวย
โอ้มันมีดังน้ำเพลิง
อุ้ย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 
เจอแล้ว
อุ้ยอุ้ยมามามา
โอ้ พี่พี่บินไปใกล้หูมันพี่มันได้ยินเสียงเรา
อ่า มา
เออว่าอ้าอุ้ยทางดับเพลิงแม่งไปโคตรไกล
มา อุ้ยโคตรดีอ่ะของเท่อะเฮ้ยอะไรยุงยุงมาข้างหลังเฮ้ย
เออ
ไปเร็วๆ
ฟ้ามันมันแย่งอ่ะ
เฮ้ย
เหลือ
มันฟ้า
พยายาม
สองอันแล้วเนี่ย
ยุงหรือฟ้ามันเนี่ย
อยู่ โอ้ย
โอ้ย
ขอจิ้มหน่อย
เฮ้ยไปตังจิ้มแม่งเอ้ย
อ้า
ที่ไหนวะไหนวะ
นี่ไง
มันซ้ำกูมันซ้ำกู
กัดแขนกูกัดแขน
โอเคโอเคได้แล้วโอ้นิดเดียวนิดเดียวเดียว
อันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้ายไปแล้ว
อืมอืม
วิ่ง
อืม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 
วิ่ง วิ่
อืมอืม
ง วิ่งนี่ตรงนี้ชิวๆเลยชิวๆเลยตรงนี้ชิวๆเลย
เอ้ย สามร้อยเก้าสิบ
เฮ้ยพี่
ขอ
แล้วเหลือนิดเดียว
พี่พี่เออ
เออ
โอเคแบ็คชนะครับรอบนี้
ชนะได้ไงวะ
และรอบนี้ครับพี่ไอครับได้เป็นมนุษย์
พี่จะได้เจอยุงที่สถิติโหดที่สุด บอกเลย
เอาละพวกเราดูด
กลัวที่ไหนอ่ะ
ขอสูบหน่อยเพื่อน
เฮียอยู่นะครับ
มีเสียงวัยรุ่นด้วยดิ
เฮียอยู่ครับเฮียอยู่นะครับเฮียอยู่นะครับ
เฮ้ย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  กูเห็นนะเว้ย
พี่จะได้เจอยุง
ไอ้กูเองเพื่อนไอ้กูเองเพื่อนอย่า
เฮ้ยเห็นนะเว้ย
จะมีใครเข้าไปคนแรกจังหวะนี้พี่ตามมาแล้วจังหวะนี้ยังไง
กูมาละ กูเองคนแรกอ่ะ
เห็นนะเว้ยนี่ไง
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
จิ้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
หน่อย
เฮ้ย
เกาะ
ขอจิ้ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกาะสองขาเลย
หน่อย
กูก่อน
เฮ้ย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 
เอ้ยเอ้ย
ที่
เอ้ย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 
ที่ส่งเลือดอยู่ใกล้ๆด้วย
เฮ้ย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 นี่ไงนี่ไง
ดูด ดูด ไปแล้วไปแล้วเติมเลือดเติม
มาพี่
อยู่โอ้ยเฮ้ย
เลือดเข้าไป
อุ้ย
รอบที่
เฮ้ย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 
กัดขากัดขาพี่กัดขากัดขา
สองรอบที่สอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า
รอบที่
พี่
อย่ากู
สอง
พี่เป็นไข้เลือดออกแน่นอนเว้ย
โอ้
อย่า
รอบที่
พี่เติม
พี่
อย่า
เลือดอยู่
สอง
ผมเกาะแขนไม่อยู่พี่ตอนนี้
ใกล้ๆด้วย
ผมจะดูให้ผวา
เฮ้ย
ไปแล้ว
ไอพี่ไอ้ยังไม่ทันได้เลยพี่
ออยสิบห้านะเว้ย เมียกู
กอยสิบห้าพี่แต่พวก
มีใจที่ กระจุม
ผมพวกผมมันแบบว่าต้องกอยสิบหกว่ะ
นี่ดูจนผอมอ่ะ
รอบที่สามรอบที่สามรอบที่สาม
เออ
เฮ้
ที่หนึ่ง
ดูด
ยคนจะทำงาน
เฮ้ยผมดูดมือพี่เลย
คนจะทำงานนี่ไงไอ้ย่า
ดูดเลยอะ
รอบที่สาม
ดูผมดูด
พี่พี่ก็ทำ
เฮ้ย
ไม้ตียุง
โดนกูดู
แฮมแฮม
เอ้ยอย่า
โอ้ย
แหม จิ้มลูกตาจิ้มลูกตา
บีบ
นี่ไงไอ้ย่าไอ้ย่าย่า
เย้
ไปแล้วจ้า
ยุงเยอะนะ
เฮ้ยจะครึ่งหลอดแล้วพี่ของเราจะครึ่งหลอดแล้วพี่โอ้โหยุงเราแม่งโคตรสู้อ่ะ
พี่ พี่ทำไรอ่ะ
พี่พี่พี่เขาเขาทำเขาทำเขาทำเขา
เฮ้ยใครมาแอบ
ดูดเลือดชาวบ้าน
ทำเวทชิ
นี่ไง
เขาไปทั่ว
วเลยพี่
ไอ้ย่านี่ไง
เลยอ่ะ
เอามาแล้ว
ไม่เปียข้างหน้าพี่เยอะจังอ่ะทำไม
มาก่อนหน้า
จึ๊บ
ทำไมข้างหน้าพี่เยอะจัง
ใครมาก่อนหน้า
จิ้มหน้าหน่อยขอจิ้มหน้าหน่อย
เรียบร้อย
เฮ้ย นี่ไง
ขอจิ้ม
อืม
ขอจิ้มหน้าหน่อยขอจิ้มหน้าหน่อย
ไม่น่าเต็มเสียงไม่ได้จิ้มไม่หมดเลยเหรอ
ไปแล
ไม่ไห้วแล้ว
พี่
ว
ผมไม่ไหวแล้วผมไปเอาที่ฉีดยุงละ
ขอจิ้มหน้าหน่อยขอจิ้มหน้าหน่อย
พี่พี่บอกไม่ไม่ไม่ทำละภารกิจ
กูไม่ไหวแล้วกูไม่ได้ฉีดยุงละ กูจะฆ่า
เติม
พี่พี่
ละ
เลือด
ฉีดหัวพี่พี่เกาเกาหัวเลยพี่ยุงกัดหัวพี่
เฮ้ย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  เฮ้ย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 ไหน
เออ
นี่ไง นี่ไง
เตะขาเตะขา
เฮ้ยขาเอ้ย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 
เตะขา เตะขากันนั่นแหละ
ตีเป็นปิงปองเลย ระวังนะพี่ระวังนะพี่
ไอ้ขอจิ้มหน่อยเพื่อน
มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิ
พี่ตีมาทางนี้เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวผมตีกลับ
นี่ไงจิ้มหน้าเนี่ย
มึงใครยืนหัววะ
เออโดนกูจิ้มหน้าอีก
นี่ไง
อย่
ดอก
อื
า
มอื
อย่าทำ
พี่พี่ไปตั้งแคมป์
ม
ตรงพี่ตั้งตรง
ที่อื่นหน่อยพี่
อย่าทำ
พี่
อือ
ถิ่นนี้ยุง
อย่
อือ
คลองอะพี่
า นี่ไงเจอกูเฮ้ยใครอ่ะ
ถิ่นถิ่นนี้ยุงคลอง
ไม่เป็นไรผมอิ่มแล้วผมผมไปเติมเลือดแป๊บ
ยุงคลอง
หืม หืม
ไม่รู้หูนิดเดียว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 เฮ้ยพี่ไอเริ่มเริ่มเก่งแล้วพี่
หาอยู่
พี่เองพี่เองพี่มืออาชีพพี่มืออาชีพนี่โดนอีกดอก
เฮ้ยเฮ้ยว้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนอีกดอก
โดนนี่โดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดแล้ว
โดนอีกดอกโดน
นี่โดนโดนโดน
ยาย
อีกดอก
พี่
ไปทำอะไร
โดน
ยา
ผม ผมขอทำ
กู
นี่ไง
รัง
รองเท้า
บนหัวพี่เลยได้ไหม
เฮ้ย
โอ้
นี่ไงเจอกูนี่ไงอืมูนี่ไง
ด ด
นี่ไง
ใช่เรียบร้อย
สามศพ
พี่สามดิ
เออ พี่ไปทำผมพี่เออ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 
สามศพไปเกิดใหม่ซะ
เออเออ
คือเป็นเวรไปเกิดใหม่ซะ
เฮ้ย
เรียบร้อยพี่
อะไรหือ
เอ้ยโอ้โหนิดเดียวนิดเดียว
หืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเว้ย
ดูด <laughs> ผมดูดมือพี่เลยเว้ย
เฮ้ย
<laughs> ผมอยู่มือพี่เลยเว้ยพี่จะบีบผมก็ได้นะเว้ยแต่พี่
อย่า
นี่ไง
ไม่บีบไง
ไหนอะ
เติมเว้ยเฮ้ยพี่เหลือนิดเดียวแล้วนิดเดียวแล้ว
เนี่ย
รีบรีบใส่รีบใส่
เนี่ยขอกัดหน้าหน่อย
เฮ้
ขอกัดเฮ้ยขอกัดหน่อยขอกัดหน้าหน่อยขอกัดหน้า
ย
ว้าเรียบร้อย
หน่อย
เป็นไข้เลือดออกตาย
เลือดออก
เป็นไข้เลือดออก
ชีวิตอ่ะรอบนี้ยุงชนะครับและรอบนี้ผมนั้นพร้อมจะตีแล้วจะจับ
เป็นไข้เลือดออก
มาเลย
ตีตูดให้ลายกว่าเดิมเลยพวก
มาพี่
โอ้
ยุงลาย
ว่าว่ายุงที่อยู่บนกระบาลมันเป็นยังไงนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เรือ
เพื่อ
มาไวจัด
อุ้ย
อะไร
ยิงขวา
แล้
ในต้น
ว
หนึ่งนับตะกอก่อนหนึ่ง
อย่าอย่าอย่าเข้ามาใกล้นะ อย่านะ
พี่ไม่มืออาชีพ
เพื่อ
อายาไปดูดิ
ผม พี่ดูผมไว้
วีวี
โอ้ย โอ้ย
พี่ดูผมไว้ดูผมไว้
วีวี วีเรียบร้อยกัดขาพี่ผมกัดขาแล้วพี่กัดขาแล้วพี่กัดขาแล้วพี่
เฮ้ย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 
ขอเก็บอาหารก่อนโอเค
ไปเติมขอขอไปเติมขอไปเติมไปเติมไป
quest ของเราคือเก็บ จานอาหาร
อื้ออื้ออื้อ
เติมไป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 เติม
ไปพนักงานร้าน
สวย เติมเลือด
โอเค
สวย
นี่จิ้มหน้า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเขามองไม่เห็นพี่เขามองไม่เห็นพี่เขา
นี่
นี่ไง
มองไม่เห็นเขามองไม่เห็น
สวยสวย
นี่ไ
พี่เขามองไม่เห็นพี่
สวย
ง
ตัดหลังไป
สองแล้วพี่สองแล้ว
กัดหลังกัดหลัง
โอ้ย
ไปครับว
นี่ไง
ี
นี่ไง
เอ้
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ย
นี่ไงอ้าว
เพิ่มเพิ่มกัดกัดกัด
เฮ้ย
โดนกู
อีกโอ้โหกัดแขนกัดแขน
โอเค
จิ้ม
อึ๊บไปเก็บ
ไม่โอเคไม่
หัวจิ้ม
ไป
โอเคไม่โอเคอะไรทั้งนั้น
หัว
<laughs>
ห้า
กล้าโดนกัดนะอ่ะ
อ่าโดนนะโดนนะ
โอ้
อ่าโดนกัดนะ
ดูนี่จะเอื้อยุงยุงเฮ้ย
ชั้นล่างชั้นล่างโอ้โห นี่ไง
ฉันเยอะด้วยดิงงดิฉันเยอะดิอันเนี้ย
เฮ้ย แม
เอองงดิฉันเยอะด้วยอันนี้
นี่ไง
วเฮือ
นี่ไง
พี่กัดเขาพี่กัดเขาพี่กัดเขาพี่
<laughs> สวยเพื่อนสวยเพื่อนสวยเพื่อนสวย
นี่ จิ้มตูดจิ้มตูด
พี่มาอยู่ใต้นี้โอ้
จิ้ม
นี
โหเรียบร้อยโอ้โห่
ขาจิ้มขา
นี
โอ้โห
่
จิ้มจิ้มสามคนนะพี่อยู่ที่พี่ตอนเนี้ย
จิ้มตูด
แปะ
โอ้โห
<laughs> ไม่ต้องบินไม่ต้องบิน
เอ๊ะเราจะครึ่งละเราจะครึ่งละเราจะครึ่งละ
ดักดัก
อี
มาดิมาดิเฮ
มุมดักมุม
เอ้ยเอ้ย
้
ดัก
เอ้ยเอ้ย
ย
มุม
เอ้ยเอ้ย
ออกออกไม่ได้ออกไม่ได้มันก็มันกระโจกมันกระโจกออกไม่ได้
โอ้โหมันตกออกนอ
ออกไม่ได้มัน
เฮื
กร้านอ่ะ
กระโจก
อ
เออ
มันตกออกนอกร้านเลยอ่ะ
ดักมุมดักมุม
ไม่เป็นไรพี่ผมมา
โอ้ย
นี่
ทำให้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กัดแขนพี่กัด
อยู่
โอ้ยโอ้ยกูโดนกูโดน
แขนกัดแขนพี่กัดแขนกัดแขนพี่กัดแขนเฮ้ยพี่
สบายใจ
กัด
เขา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 
ได้
ขา
ใช้ขนาดเพลิงเขาจะใช้ขนาดเพลิงพี่
พี่สบายใจได้พี่สบายใจได้
ไม่รู้แล้ววะ
ดับเพลิงดับเพลิง
โอเค
สบายใจได้
ดับเพลิง
โอ้ตุ่มตุ่มเต็มตัวเลยตุ่มเต็มตัวเลยน่ะ
อืม ไปไหนไปไหนไปไหน
พี่วินสวัสดีพี่สวัสดีพี่วินสวัสดีพี่โอ้โห
กัดหัว
โอ้ยโดน
นิดเดียว
กัดหัวกัด
อีกแล้ว
เอง
หัว กัดหัวไปดิ
โอ้ย นี่ไง นี่มาดิ
กัด
โอ้
มาดิ
ย
เฮือ
ดักมุมดัก
ไป
เฮือ
มุมดักมุมดักมุม
แล้ว
ดัก
นี่ไง
เฮือ
เออ
เฮื
เออ
นี
อ
นี่ไง
เฮ้ยพี่เจียวเดือดมั้งพี่
่
นี่ไง
เออ
โดนอีกดอกโดนอีกดอก
โอ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
โดนอีกดอกโดนกู
อะไรอะไร
เฮือ
หืม
กูโดนโดนยับเลยวะพี่
ฮะ
หืม
ไม่อยากไม่อยากเป็นยุง
เข้าหลังน้องเข้าหลังเลยน้อง
ไอ้ที่ส่งเรื่อง
ฮะ
เรียบร้อยพี่เรียบร้อยเขาหลังแล้วพี่ด
คนกัน
ฮะ
ู
โดนอีกดอก
ดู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 
โอ้ย นี่ไง
ดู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 
นี่ไง
เรียบร้อยพี่เรียบร้อยพี่เรียบร้อยพี่เดี๋ยวผมบิ้นไปเก็บของ
เอ ยคนเยอะเลย
ไปแล้วจ้า
นี่ดูด
เก็บอีกจานเก็บ
วิธีเก็บของอยู่
ดูดหน้า
อีกจาน
ใกล้
แข้ง
โอเคไป
ดูดหน้าแข้ง
ๆเฮ้ยเก็บเก็บด้วยดิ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 เก็บเก็บเก็บได้ไหมเก็บได้ไหม
เออโดน
โอ้ย
ดูดหน้
ตรงหน้าเลย
ดูดหน้าแข้ง
า จิ้มหน้าหน่อย
โอ้ย
กินหน้าหน่อยกินหน้าหน่อยกินหน้าด้วยกินหน้าด้วยกินหน้าด้วย
โอเคข้างบนข้างบนโอ้โหชั้นสาม โอ้ยมีขึ้นไปลง
จิ้มขา
ทิ่มขา
โอ้ ยโอ้
จิ้ม
เรียบร้อย
ย
ขา
เรียบร้อยจิ้มหน้าจิ้มหน้าพี่จิ้มหน้า
ไป
จิ้มหน้า
ทิ่มท้ายทอย
เฮ้ยพี่พี่เขาเขาจะ
เฮ้
ไป
ยไม
เสร็จภารกิจแล้วพี่เขาเหลืออีก่ห้าอันเองอ่ะพี่
เฮ้ยทำอะไรวินอย่ามัวอ้
โอ้ ย
เฮ้ย
า
ไม่ต้อง
ก็อย่ามาก่อนอย่ามาก่อน
ไม่ต้องให้เขาให้เขาเหลือเหลือเดียวพี่เขาเหลือเดียวก็ได้
โอเค
เออ
เออ
เอือ
อ้าว
ยุงนะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
กูฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันไม่เหลือสัก
โอ้โห
และรอบนี้
ตัวแค่
บินไป
ครับพี่
นั้นแหละ
ดิ
ครับ
มันโอ้โห น่ากลัวว่ะ
เขาเข้าห้องพี่เข้าห้องพี่เขาเข้าห้องพี่เข้าห้อง
ได
กดกดคูณเล้ยวะกดคูณเลยวะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
นี่จิ้มหน้าหน่อยน้องขอจิ้มหน้าหน่อย
เอ้ยเอ้ย
นี่แน่
จิ้มหน่อยจิ้มหน่อยเขาจิ้มหน่อยเขาจิ้มหน่อยจิ้มดิ
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่
เอ้ยกูรู้ก่อนดี
เออ เออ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 
นี่แน่
เฮ้ย
เออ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 อยู่ห้อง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 ในห้องในห้องในห้อง
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ย หน้าเขาแล้ว
โอ้ย
นี่แน่นี่แน่
เฮ้ยได้แล้วไปเติมเลือด
นี่แน่
โอ้ย
ไปแล้วไปเติมเลือด
นี่แน่
ไปกันนะครับ
พี่ยา
เจอกันพี่
จ้ากูเติมเลือดจ้
จิ้ม
นี่แน่
เจอกันครับพี่เจอกันครับ
า
จิ้ม
พี่เจอกันครับพี่
ขอกินเลือดพี่ยาขอกินเลือดพี่ยา
ไปละจะถึงกันเลยวะ
นี่ไงโดนกู
นี่แน่
เฮ้ยอยู่ในห้องคนเดียว
สวยเพื่อน
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยจัดเลยอะ
สวยเพื่อนเติม
อร่อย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 
เลือดหมาอร่อยจัด
เออ
เลือดหมาโคตรกลมๆอ่ะ เติม
อ่า
เลือดหมา
เลือดเติมเลือดพี่ย่า
ไปแล้วเ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้โหจุดเติม
ติม
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยนี่กิน
ได้ด้วย สบายสบาย
แน่
กินเป็นไฟกินเป็นไฟเว้ยกินเป็นไฟเว้ย
ดู ด
ไป
เอ้ย
เก็บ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 
ย่าอย่าเข้ามุมย่าเข้ามุมทำไม
ขอบคุณที่เลี้ยงไปละ
นี่นี่เข้ามุมว่ามุมก็เสร็จเข้ามุมก็เสร็จสิ
อย่าเข้ามุมมาย่า
เติมเต
อย่ารู้ว่ามันอ้อมอ้อมหัว
ิม
อ้าว
ลงข้างหลังได้ย่ารู้ว่าเนี่ยฮะมึงเข้ามุมอะไปแล้ว
นี่
อ่าเรียบร้อย
เลือดเต็ม
เออพี่ระวัง
เรียบร้อยเรียบร้อย
แล้ว
ระวังระวังระวัง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ระวังระวังระวัง
ไป
จวบจวบ
รักษาระยะรักษาระยะไว้
แล้ว
จวบ
จวบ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 
รักษาระยะไว้
เติม
จวบ
โดนโดนโดน
เต
นี่
รักษาระยะไว้พี่อย่าเข้าใกล้มากอย่าเข้าใกล้มากหาจังหวะดีๆหาจังหวะดีๆหา
ิมอะไร
โดนกู
จังหวะดีๆ
ไปแล้วจ้า
อ่า
เฮ้ยแต่เขาได้เยอะอยู่แล้วน่ะ
ตุ่มเต็มเลยย่าตุ่มเต็มเลยน้อง
จริง
โดนกู
อ้า
พี่
โดนกู
พี่ไปหาหมอไหมพี่ไปหาหมอไหม
โดนกู
หรือเรียนเป็นหมอแล้วค่อยค่อยรักษาตัวเอง
โดนกู
อืม
ขอจิ้มจิ้มหน้าหน่อ
อื
จิ้มเลยพี่
นี่ไ
ย
กำลังเวทอยู่จิ้มเลยจิ้ม
มอืมโอ
ง้
ยกลมกล่อมกลมกล่อมไปแล้ว
เลย
จวบจวบ
ทำ quest ไว้
ตอนนี้พี่ย่า
กลมกล่อม
ไป
นะครับทำไปแล้วห้าจุดครับเหลืออีกห้าจุดนะ
อ้าวไม่เงยอยู่ฝั่ง
โอ้ยเขาหลังเพื่อนเขาหลัง
ระวัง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 
ไปดักหน้ามันไป
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ระวัง
ดักหน้ามัน
พี่เดี๋ยวพี่
เขากำลังทำ quest อยู่กำลังทำ
จิ้มจิ้มจิ้มมันกดแล้วจิ้มจิ้ม
quest อยู่จิ้มเลยจิ้มเลย
เออจิ้มเลยพี่จิ้มเลยพี่
โอ้ยไอปิวไอปิว
เรียบร้อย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 
เติมเต
ไปิ
มเติมเลือด
ขอจิ้มหน่อย
ก่อนไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ไป
นี
อะไร
่ นี
คิดว่ามีด
เฮ้
คิดคิดว่า
ย
คิดว่ามีดใหญ่จะชนะเหรอวะ
อะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ได้
เฮ้ย
สวย
แม
อะไร
ว
อะไร
เนี่ย
สวย
แหวน
อะไร
นี่โดนโดนกูโดน
เออ
เฮ้ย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 
ไม่ใช่กันหรอก
โอ้ยถังระเพลิง
นี่แน่นี่แน่
รถหาพึ่ง รถหาพึ่ง
นี่แน่ นี่แน่
พี่ไม่กินเลือดจ้าพี่มังสวิรัติ
พี่ผมเป็นตัวผม
ฮะ
อย่ายุ่ง
เป็นตัวผู้ผมกินน้ำหวาน
จ้าไม่ใช่พึ่ง
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่พึ่ง
เฮ้ย
เอ้ย
เข้าไม่ได้เข้าใกล้ไม่ได้เลยแม่งเลงถังกูอย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้
นั่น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 
ย
อ่า
นั่น
น่าน่า
อ้า
น่าน่า
นั่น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 
นั่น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 
น่า
นั่น
น่าน่า
อ้า
นั่ นนั่นนั่นนั่นล่วง
อ่านั่นนั่นกัดกัดหัวแล้วพี่กัดหัวแล้วพี่กัดหัวแล้ว
ดูแล้วดูแล้ว
นี่ไง
เออ
โดนแล้วโดนแล้วไปแล้วจ้าเจอกันนะจ้า
เข้าท่อเลยเข้าท่อเลย
ดึบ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 
บินสูงไว้บินสูงไว้
โอ้ยเรามีทองเลย
ดึบดึบไปแล้วโอ้ย
เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือดพวกเรา
ย่าขอกินนิดนึง
พี่ย่าเหลืออีกสองจุดนะครับตอนนี้พี่ย่าเหลืออีกสองจุด
มันไม่มีท่อสำหรับหมาพี่
ขอท่อ
เท่านั้น
โอ้โหวัน
ไปแล้ว
วันเลยอ่ะวันเลยอ่ะ ไม่บินโคตรสูงอ่ะ
นี่
เออเออจิ้มดิพี่อ่ะตัวล่อนะนี่ตัวล่อ
จิ้มจิ้ม
เปิดประตูไม่พวกกูทำอะไรไม่ได้เลยวะแบ็ค
โอ้ย
ดู
ไปแล้วจ้าดู
ดดูด
ดูดูดูขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอขอกินหน่อยขอดูหน่อย
เฮ้ยขอยืมหลอดหน่อย ปากเล็กพี่พี่เติมเลือดเติมเลือดเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะตอน
อ่า
โอ้ยแล้วเติม
นี้เราประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ละดูดูดูตอนนี้นะพี่ดูดูตอนนี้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 ว้าย
ไอ้มันกดแล้ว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 ดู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 
ไอ
ไม่ทันไม่ทัน
เออ่
พี
นี่ดูดพี่ดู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 
ไป
ดู
ไป
เฮื
ด
เออท้ายท้าย
อ
พี่จุดสุดท้ายแล้วพี่จุดสุดท้ายแล้ว
ว้
ด
ไม่ทันแล้ว
าย
ูดอึบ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 
เติมเลือด
จึ๊บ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 
อึบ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 ไ
เออ
จึ๊บ
ป
ดูด
แหว
โอ้เรียบร้อยครับพี่อาชนะครับรอบนี้ครับและเป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบอย่าลืมไลค์แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
น